กำลังนึกถึงแล้วคุยกับลุงอยู่ว่า
ค่ะ
นึกถึงพี่คำมอส
พี่คำมอด
ที่เขาอ่าคำมอสต้องมอสกี่มอสเดี๋ยวมัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันเป็นเคส
ใช่ๆ
อ่า
พี่คำมอส
ก็
ค่ะ
สองวันที่แล้วที่เขามีมี เอฟ ซี ของใครอ่ะ น้องหญิงไหมที่ให้ต้นทุนมาเปิดร้านกาแฟ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า นางก็ฟังจากน้องเตยเนาะน้องเตยแฟนพี่คำมอสอะคือคนคนที่มีศรัทธาแล้วก็ไปใช้
ค่ะ อืม
คาถาอุ๋งอิง
ค่ะ
แล้วเขาสำเร็จด้วยไลฟ์สดสองวันเนี้ยที่น้าชูช่องน้าชูไปช่วยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
โหแบบเราฟังแล้วเรานึกไม่ถึงเลยนะวันแรกสามร้อยแก้ว
ค่ะ
วันนี้อีกไลฟ์สดคนชมเป็นพันพันคนเลย
ค่ะ
เออ
หนูได้ดูช่องของพ่อยุทธเนาะ พูดถึง ตอนแรกน้ำคิดว่าพ่อยุทธจะ จะอา อายุมากกว่า กว่าพี่เขา ที่ได้อายุเท่ากัน
อ่า
<chuckles> หนูก็เป็น เอฟ ซี เขาเหมือนกัน ติดตามตั้งแต่อยู่เสียงอีสาน หนูก็เคยเจอเขา
อ่า
เพราะว่า แต่ก่อนหนูเคยเป็นแดนเซอร์เก่าของเสียงอีสาน <chuckles>
เออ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 
ก็เคยร่วมงานกันมาก่อน
เออ
แต่ก่อนเนาะ ตอนที่ เพราะบ้านหนูอยู่ อยู่อุดร อยู่ใกล้ๆกัน ก็เลยอาชีพหารายได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงยาย หนูก็เลยไปอยู่กับหมอลำเสียงอีสาน ก็เจอเขา ก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย ตอนนั้นเขาพอ พอช่วงโควิดเนาะ เขาล้ม
อ่า
เขาล้ม เขาโดนโกงเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจรถแมคโคร
ใช่
รถดัมป์รถอะไรเงี้ย น่าสงสารเนาะ
แล้วก็แล้วมาหลาน
ใช่
แล้ว
ตายอีกไหม
แล้วก็มาหลานสาวเสียอีก คือมานึกถึงตัวเรา ป๊าด
ใช่
จังหวัด
เราก็เคย
คือบางที
เราก็เคยเป็นเหมือนกันกับเขา
บางทีมัน มันหมดมันหมดหวังไปแล้วไง
ใช่
แล้วเจอเจอคนเจอคนหลอกๆก็เลยเจอคนแบบไม่จริงใจอ่ะ
ใช่
ใช่
ค่ะ
เอาแต่ผลประโยชน์
ใช่
เนี่ยแล้วสุดท้ายเนี่ยเห็นคุณเตยหน้าน่ะ จากที่แบบหน้าไม่ดีวันก่อนน่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันเนี้ยสองวันเนี้ยคือนางมีพลังที่นางจะ
แต่น้าชูอ่ะ
ค่ะ
ชง
น้าชูออกไปแค่ไม่กี่ร้อยกิโลแป๊บเดียวขึ้นมาตั้งกี่พันกี่หมื่นอ่ะ
อืม ก็เพราะเอฟ
ที่ไปไปไปสัมภาษณ์นั่น
ซีน้องอุ๋งอิงนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ขึ้น
แล้ววันนี้ลูกสาวก็ยินลูกตาล <laughs> อ้วนเหมือนแม่เลยเนาะ
หนูอะได้ฟังเรื่องราวของพี่คำมอดเนาะ นึกถึงตัวเองเลย เพราะตัวเองก็ล้ม ล้มแบบนั้นเหมือนกัน <chuckles> เดี๋ยว
แล้วก็พูดว่าทำไมมีบอสโจ
ใช่ ถ้าไม่มีบอสโจไม่มีซ้อนุชเขาก็ไม่มีวันนี้ ถ้าต้อง
ใช่ไม่มี
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณเขา ขนาดมาแป๊บเดียวเนาะ ตั้ง เชื่อว่าเขามาถูกที่ถูกทางนั่นแหละ
ก็วันวันก่อนน่ะมาเจอ
ไม่เป็น ดีแล้วแหละ
คือวันก่อนที่ไปที่ไหนสักที่หนึ่งอะไปเจอกันพร้อมๆกันที่ว่าใครอะลูกแพรเนาะ
ค่ะ
มาหาแล้วแต่ว่าพี่ขมอสไม่อยู่
ค่ะ ค่ะ
อ่า ก็มาเจอกันบอสเขาก็บอสเนี่ยเป็นคนที่ให้จริงๆนะแกถึงได้ได้มีกรอบป้องกันตัวเองหลายๆเรื่อง
ใช่ใช่
ดูอย่างเอ็ดดี้นะร้องไห้เลยนะ โอ้โหไม่น่าเชื่อ ก็อยู่คนอยู่กันมาตั้งกี่วงมาเจอ
อยู่กับ อยู่กับบารมีของของลูกสาวกับบอสโจนี่คือสุดยอดแล้ว
ทั่วไปหมด ใช่
ใครที่คิดดีทำดีกับสองคนเนี้ยบอกเลยว่ามีแต่
ใช่
ก็ทำ
มีแต่จะรุ่งมีแต่จะรุ่งเรือง
ใช่
เหมือนเทวดาเลยเนาะเหมือนคนที่ถ้าถ้าเปรียบเสมือนในละครจากจากวงวงเนาะเหมือนผู้ที่มีบุญญาธิการมาเกิดอ่ะ
แต่ถ้าใครเข้าใกล้อุ๋งอิงเสร็จหมดทุกคนโดนหมดลาม่าหมดทุกคน
อืม
เออง
<laughs>
งง
มันต้องมีกรอบป้อง
หนูก็โดน
ใช่
โดน
อีแม่ฮาขาแสง
ใครเข้าใกล้เออมาได้ไงใครทำอะไรเป็นใครมาจากไหนอะไรโอ้ตายแล้ว
<laughs> อืม หนูก็โดนแม่ฮักขาแสง
ใช่
โดน
หาผลประโยชน์หาแสงหาเออ
หาผลประโยชน์
คนพูดก็คือคนเหล่าเหล่านี้แหละคนเหล่า
โดน
เธอเอาน้ำมา
นี้แหละ คนเหล่านี้แหละ
น้องเองน้ำกินหรือน้ำ
คนเหล่านี้แหละ
เธอมานั่งนี่ไหมเขานั่งนู้นเองเขาตามเอง
หนูอะ หนูก็โดน
ว่าป๊าป๊ามันเอาแก้วมาให้เราก่อน
แต่ว่าไม่ได้
นี่ไงแก้วสามใบนี่ไง
แต่ไม่ได้ถือสาไงไม่ได้สนใจ
เธอนั่งนี่ไว้เขานั่งนี่
แล้วแต่มุมมองของใคร แล้วแต่มุมมองของเขาเขาจะคิดยังไงกับหนูก็ช่าง
เราได้ตามน้ำได้
หนูเชื่อว่าหนูสิ่งที่หนูทำหนูทำดีที่สุดแล้ว
พี่ตู่เห็นน้ำครั้งแรกคือวันที่อุ๋งอิงมาแสดง
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อุ๋งอิงมาแสดงแล้วไปค้างบ้านน้ำอ่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่วันนั้นอ่ะ คือวันที่แบบเออ เราก็เลยแบบ ติดตามมาตลอดด้วยกันค่ะ
โหมินวันนี้กินหมูกระทะธีมวันนี้หมูกระทะนะคะ มาไกลไกลไกลมาก <laughs> ตรงข้ามกัน
ปากซอยปากซอย
<laughs> แค่หน้าปากซอย ขอบคุณค่ะ
หลับหลับตาขับก็ได้แล้ว
<laughs> อืมอันนี้มาที่ร้านนี้นะคะร้านความสุขหมูกระทะนะคะเห็นอยู่ในเพจนะคะ
ตรงหน้าบ้านแม่พ่อ
ตรงข้ามกับ บ้านพ่อกับแม่ตู่นะคะ เอฟ ซี พลังเงียบของลูกสาวเนี่ยค่ะร้านนี้คือดังในในใน เฟซบุ๊ก ใน TikTok
หนูหนูเอาน้ำอะไร
นี่ไงน้ำเนาะ
นี่ไม่เอาเอาป่าไม่เอา
ไม่เอาค่ะ
เดี๋ยวเขากินนั่น
แล้วก็มีน้ำผลไม้ด้วยนะคะ
<laughs> น้ำผลไม้นี่ชุ่มชื่นหัวใจ
<laughs> ใช่ค่ะ ชุ่มชื่น ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะสำหรับมะม่วงน้ำปลาหวานนะคะอร่อยมาก
ปลูกเองทำเอง
ปลูกเองทำเองแล้วก็มะม่วงคือเลิศมากกินสดๆใหม่ๆจากต้นเลยนะคะขอบคุณมากๆเลย เป็น เอฟ ซี ที่แบบ เกื้อหนุนกันมาก เอฟซี
ไม่ไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงไม่มีไม่มี
สาวน้อยคือไม่มี คือสุดยอดมากเลยค่ะก็ต้องขอบคุณ
อยากวันไหนก็มาได้
แล้วก็จากนี่มาไม่ไกลจากบ้านด้วย แล้วก็แม่เขาก็ไปหาหนูบ่อยด้วย
น้ำจิ้มมันมีอะไรน้ำจิ้มเหรอ
<laughs> ที่ร้าน น้ำจิ้มเขาเป็นเป็นยำค่ะ
อ๋อ
เป็นย
อืม ก็ ไม่เห็นบอสโจกินอะไรก็น่าอร่อยหมดนะ
ำ <laughs> นินทานินทาบอส
มือมัน กินมือเหมือนชอบไหน เจอน้ำวิ่งมาก่อนเลยเหรอแต่ตำตับจับ
ใช่
อืม ชอบใจบอสจริงนะกินอะไรก็อร่อยเรา
เรานินทาบอสทุกครั้งที่เราเห็นบอสกิน <laughs> อยู่บ้านเรานินทาทุกวันเลย เราว่ากินอร่อยอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นถามว่า ระหว่างบักค้อกับบักเอี้ยเลือกอะไร
เรื่องบ้าข้อ
ก็น่า <chuckles>
วันนั้นที่เขาไปไหนนะเขาได้ของมาพวกอ๋อไปบ้านที่คำมอสนี่แหละ แล้วอาจารย์เขาเอาเอาของมาให้เนาะพวกอาจารย์อาจารย์
ค่ะ <laughs>
บอสบอกว่าเนี่ยเป็นหมื่นแรกก็ไม่ไม่ไม่ให้นะ เพราะว่าตะกร้านั้นคือมีมูลค่ามันหายาก
<laughs> <laughs> ตลก
ซ่าสุดเลย
ตลก <chuckles>
ซ่ามาก
บอสแกน่ารักมาก
แกยังวางตัวไม่ถูกแกไม่รู้ว่าใครแกบอกยังไม่เข้ายังไม่กล้าพูดคุยใครเพราะเขาก็มาใหม่แกบอก
หนูอะบอก แต่ก่อนเนาะหนูเจอกันกับบอสครั้งแรกหนูเกร็งมากเลยนะ
ใช่ทำอะไรไม่ถูก
พอพักๆหนึ่งโอ้โหเริ่มหมั่นไส้ละ <laughs> เริ่มหมั่นไส้เริ่มหิวเริ่มแบบ
<laughs>
สะเอียดสะเอียด <laughs> สะเอียดสะเอียด
แรกก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะไอ้ที่ที่เราไปแล้วแบบเจอกันที่ล่าสุดอะคือที่ไหนไหมที่สวนนงนุชไหม
อืมใช่
ถูกไหมที่เราไปแล้วมันไม่มีคนเลยเนาะ
ใช่ ใช่
บอสเนี่ยเขาก็จะแบบไอ้นี่กับพวกเราเลยเนาะ
ใช่
แบบตอนนุชอะ เขารู้เลยว่าเออพวกเราแบบเป็นพวกจริงใจอะ โอ้โหแบบ คือบางงานมันคาดหวังมันไม่
วันนั้นน่ะ ตอนที่งานงานที่สวนนงนุชน่ะเขาจ้างมาให้ ให้พนักงานเฉย
ไม่โปรโมทด้วยไม่อะไรแล้วมันไกล
ๆไม่ไม่ใช่ไม่ได้โปรโมทเหมือนเขาจ้างมาให้พนักงานดู
ใช่ใช่
แล้วก็เก็บบัตรคนข้างนอก
แล้วค่าที่ค่าที่ก็แพงร้านค้าบอกร้านค้าขายไม่ได้เลยบอก
บางส่วน
ไม่แต่ร้านค้าไปเก็บเขาทำไมถ้าอย่างนั้นนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มาแล้วเก็บตั้งหลายตังค์เสีย เสียความรู้สึก
ไม่โปรโมทไม่อะไร แล้วก็อีกงานหนึ่งอยู่ที่ ซี เค ด้วย
อ่า
ซี เค ที่หนูไปอ่ะ ก็คือหนูไม่ได้ตั้งใจที่จะไปกินเหล้ากินเบียร์ แล้วหนูไปคนเดียวด้วยอ่ะ หนูไปคนเดียวด้วยหนูไม่มีใครไม่มีเพื่อนจะให้หนูไปซื้อเหล้าถ้าคุณไม่ซื้อเหล้าก็คือถ้าคุณไม่ซื้อเบียร์ของเขาของเราอ่ะคุณก็เข้างานไม่ได้ คือหมายถึงว่าเราซื้อบัตรไปแล้วรอบนึง
ใช่ก็มีกติกางั้น
เออเราซื้อบัตรไปแล้วแล้วทีเนี้ยพอเข้าไปข้างในคุณต้องถ้าคุณอยากจะเข้าไปข้างด้านหน้าเวทีคุณต้องซื้อเบียร์อีกเอาอย่างนี้มันก็ไม่แฟร์สิเพราะคนเขาไม่ตั้งไม่ได้ตั้งใจที่จะมากินไงเขาตั้งใจที่จะมาหาลูกสาวแล้วบางทีเขามาคนเดียวมาสองคนเนี้ย
ใช่
จะให้เขาไปซื้อกินเป็นเหยือกเงี้ยมันได้เหรอ ใครจะมานั่งกินคนเดียวเป็นเหยือกเนี่ยโอ้
ไม่ไหว
ไม่มีหรอก แบบนี้คือจัดถ้าคุณจะมาจัดแบบนี้เพื่อที่ คุณไม่ได้หวังเอากำคุณจะมาหวังเอาแต่กำไร อันเนี้ยมันก็ไม่ใช่ เออ
มันไม่ดี ทำไมไม่เอาคนได้มากับคนโพ
น้อยเสียอารมณ์
ทุกอย่างมันมีมันมีอุปสรรคหมดนะ ไม่ราบรื่น
โอ้ ขนาดวันนั้นไงจำไม่ได้เหรอที่พัทยายังกางร่มนั่งดูจนจบเลย
มาค่ะ อืม
แบบคือ
เจอกำนันแก่นะ <laughs> กำนันแก่เออพี่สุดยอดโอ้โอ้ต่อไปผมทำแบบพี่อย่างเงี้ย สองคนไปไหนก็ไปสองคนอยากไปไหนก็ไป
มาลงจัดจัดมาลงที่นี่เลยเองเลยมา
ต้องลงวัดพานทองปิดประตูตีแมวปิดตั้งแต่หน้าเข้าไป
ใช่ นี่ลงวัดพานทองเลย
ตรงโน้นนะปิดจากตรงโน้นแล้วก็ปิดอีกหัวด้วย
นี่ วัดพานทอง จัดการเลยค่ะนี่วัดพานทองเนี่ยปิดไปเลย
สามปีเนี่ยรอไปสามปีไม่มีคิว
มาคลิปนี้นะคะฝากถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกสามปีนะ <laughs> ลุงจะจ้างสาวน้อย
สามปีคิวไม่มี
<laughs> คิวไม่มีแต่ต้องก่อนอื่นก็ต้องหาคิวให้ว่างก่อนนะคะลุง
เก็บกินนะ
<laughs>
หาคิวหาคิวตกเหรอ
หาคิวตกแล้วมาลง
ไม่คิวคิวปลาแก่นั่นแหละ
<laughs> พ่อใหญ่กำนันแกะฝากคิวมาทางพานทองด้วยนะคะเอามาลงวัดหนอง
ลงวัดทอง
วัดทอง วัดพานทองนะคะนี่นี่อยู่ตรงนี้ค่ะวัดพานทองอยู่ติดกับนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครพื้นที่สะดวกสบายด้วย
ติดกับบ้านเก่าอะนะ
ใช่เช่นบ้านเก่าพานทอง
มาเลย
<laughs> ขอบคุณค่ะ เอ พี นี้ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ